โอ้ยเนาะเอา
โอ้ยดูหิวหิวหิว สวัสดีนะคะสวัสดีแม่ๆนะคะสวัสดีทุกๆท่านกันด้วยนะคะ
เอา
มาดูตุ้ยนุ้ยนะคะ ขอกินพ่อควัน ล้วงใหญ่เลย เห็นกล้วยทอดกัน เล่นกันอยู่สองคนกันนะคะเงียบอีกแล้วกัน ก็มาเจอกับบรรยากาศเดิมๆกันนะคะที่วัดนะคะ
คนละชิ้นคนละชิ้น ข้ามไปข้ามมาเบิ้ง
ขอหน่อยพ่อ <laughs> กลับไปกลับมาดู
โอ้ยเนาะ
ของกิน ของกินนะคะเรื่องกินเรื่องใหญ่เลยดูอ้วน ขออีก ม้วนแล้วม้วนอีกกันขอ ไหนพ่อหมดยังพ่อดูนะคะข้ามหัว ข้ามไปข้ามมาอยู่นี่กัน ว่างเกินนะคะ ทั้งสองคนว่างเกิน ดูตา
คนละชิ้น
คนละชิ้นอ้วนกินก่อน เฮ้ย มองกัน ขออีกอร่อยอร่อยขอพ่อขอ ช่วงว่างๆนะคะช่วงว่างๆของแต่ละวันที่ว่ามาวัดป่ากันก็จะเป็น บรรยากาศอย่างที่เห็นกันค่ะนั่น ดูนั่งอยู่กันสองคนกันสงองสงแงงเข้าไปไหนกันหมดนี่พ่อควัน
ไม่เห็นเลยวันนี้
วันนี้ไม่มีใครเลยเหรอ
เห็นพันดำแล้วแต่ไม่รู้ไปไหน
อ๋อ พ่อขอหน่อยพ่อให้ดูตา แบ่งปันกันกินก่อนช่วงนี้ เพื่อจะมีแขกหลงเหลือที่ว่ามาจากศูนย์คด มาบ้างกันก็ยังดีกันนะ ขออีกขออีก พ่อขอหน่อยพ่อขอ ดูท่าทางของนางขอแล้วขออีกกัน อร่อยอร่อย อร่อยอะ โอ้ได้เชือกใหม่แล้วใช่ไหมอ้วน เชือกใหม่สวยเลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกันค่ะนะคะขอบคุณคุณพี่แยมด้วยนะคะ
กินไม่ทันอ้วนเลยทีนี้
ก็คงจะไม่เป็นรอยอีกนะตุ้ยนุ้ย
ไม่ถูกมันนิ่มมากเลย
ไม่ถูใช่ไหมนะคะเพราะว่าอันนี้เหมือนกับเส้นไม่ใช่คือเขาเรียกว่านะเส้นต่อกันเส้นยาวเลยส่วนอันเส้นเก่านั้นก็คือจะเป็นเส้นที่
ใหญ่
ตัดต่อกันใช่ไหมพ่อควันก็เลยเป็นรอยเสียดสีนะคะทำให้ตุ้ยนุ้ยมีแผลนะคะตรงที่เห็นกัน วันนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้วนะอ้วน
ไม่เสียสีวันนี้
บอกใช่ไหม
สองเที่ยวแล้ว
ได้คนอยู่สองเที่ยวให้ดู
สองเที่ยวแล้วแต่ไม่บาด ไม่ไรนะ
ขอ เรื่องกินเรื่องใหญ่ให้หนูมั่งพ่อให้หนูมั่งดูท่าทางของนางดูตา ให้รู้ไป ไม่ให้กินหนูน้ำลายหกแล้วตอนนี้อ้วนเอ้ย
คนจะกิ
คนจะกินไม่ทันอยู่แล้วนะ
นหนึ่งชิ้นช้างหนึ่งชิ้นแบ่งกันเอาอีกบอกเอ้ยเนาะ กินน้ำนะบอกกินน้ำอะไรนี่
ดู
เอาน้ำด้วยไหมอ้วน
โอ้เด็กคนที่ไหนน่าตีจัง ขาจั่วเลย อันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศนะคะตุ้ยหนุ่ยกับพ่อควาน ว่าอยู่กันยังไงนะคะที่วัดกัน ก็อาจจะเงียบๆเงาๆกันอย่างที่เห็นกันก็เหมือนกับว่าได้พาออกเดินนะคะ ถ้ามีแขกลงเรือหรือว่ายังไงก็อาจจะได้นะคะได้บ้างกัน ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆอ้วนโอ้ดู
อุ้ยนั่น
<laughs> จับไม่ถูกเลย ไม่หมดยังแม่อุ้ยมองตาอีกแม่หมดยังแม่มา
ป้อนไม่ทันแล้วทีนี้ พอแล้วนะไปแม่บ้างอันนี้
ไม่กิน ขอ ไม่ชอบเหลือเกินกล้วยทอด
เอาอีก
เดี๋ยวหากล้วยขายกล้วยทอดให้อ้วนดีกว่า <laughs> โน่โน่นะคะเปลี่ยนเป็นกล้วยสุกเป็นกล้วยทอดดีกว่าทีนี้
ยาบ้างพอแล้ว ยาบ้างเถอะ
อร่อยอ่ะอร่อยอ่ะโอ้ยดูอร่อยอร่อยเลย ทางนู้นก็จะเป็นเพื่อนๆกันค่ะนะคะเพื่อนๆนี่ไม่รู้ว่าควานแต่ละเชือกไปไหนกัน ก็ผูกไว้ที่ ธรรมดาถ้ามีแขกเยอะๆก็จะได้พากันใส่แยงนะคะออกมาเหมือนกัน
กินกล้วยแล้วกินส้มมาหวานอีกวันนี้
เฮ้ยอะไรขอพ่อขออีกน้อยนึง
เอาหมดแล้วเด้อบัดนี้
มันก็จะเป็นบรรยากาศนะดู อยู่กันสองคนนะก็ประมาณนี้กันนะคะ ง้อยๆเงาๆกัน
มาถอยมาที่เดิม
แมงเยอะมากเลยนะอ้วน
เอาดิ เรา
กินหมดโอ้ดูตา อะไรแปลกๆชอบเหลือเกินนะคะตุ้ยนุ้ย
เนี่ย
ดูขอเรื่องกินอ้วน ขอใหญ่เลย
ให้อย่างดีเลย
แกะทำไมใส่เปลือกเลย คนก็หิวนะคะช้างก็หิว เห็นคนกินอะไรก็กินด้วยนะคะเดี๋ยวตุ้ยนุ้ยกันพ่อควานกินอะไรก็จะกินด้วยพ่อขอหน่อยพ่อ
เอา พอทันบ่เด้อบ่นี่เอ้า
ลุ้นๆนะคะว่ามีแขกมาเที่ยวกันเรามาลุ้นกันค่ะแม่ๆกันนะคะว่าจะมาถ่ายรูปกับตุ้ยนุ้ยหรือเปล่ากันนะคะ อ้วนเรียกแขกหน่อยอ้วนสวัสดีค่ะก่อนเสียงดังๆก่อนเร็ว
เรียก
เร็วเร็วเร็ว
หมดแล้วมาที่อีกวันนี้
มาจ้ามาดูได้ค่ะ มาดูใกล้ๆได้จ้ะ เฮ้ยสาวน้อยค่ะสาวน้อยกัน เสื้อ โอ้ แกะก่อนมาพ่อก่อน อุ้ยนาหนูน้อยน่ารักจังเลยนะคะ จับก็ได้จับก็ได้นะคะถ่ายรูปคู่ถ่ายรูปคู่ก็ได้นะคะ วันมีแขกมาเที่ยวนะคะ โอ้ยตกใจ อาจจะเสียวหน่อย หน้าตาน่ารักมากเลยค่ะ เออ โอ้ย โอ้ยนะ
รถมอเตอร์ไซค์ นี่ รถหน้าเนี่ย
พูด สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อนโอ้ยได้กินของอร่อยสวัสดีค่ะก่อน
จ้าก่อนลูก
สวัสดีแม่ๆก่อนเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวก่อน
จ้าก่อนเร็ว จ้าก่อนจ้าหน่อย
มาเที่ยวหาหนูได้นะคะเด็กวัดกันนะคะสวัสดีค่ะก่อน
จ้าหน่อย จ้าก่อน รถสูง จ้าก่อน สวัสดีครับก่อน
ไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะอีกหนึ่งช่องทางกันก็คือช่อง
จ้าหน่อย
YouTube กันอุ้ยเรียกแม่ๆใหญ่เลยอย่าลืมมาหาแม่มาหาหนูนะคะดูอ้วนดูอ้วน ดูอ้วนนะคะอ้อนใหญ่เลยนะคะวันนี้ก็ขอลาคลิปไปเพียงเท่านี้กันก่อนค่ะแม่ๆค่ะนะคะ
นั่งรออยู่ที่วัดป่าเกีย
แล้วเจอกัน <laughs> แล้วก็เจอกันนะคะแล้วค่อยเจอกันสำหรับวันนี้กันค่ะก็สวัสดีค่ะ
จ้าก่อนเร็วขอบคุณค่ะ จ้าก่อน